สองวันเมล็ดงอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเนาะ เมล็ดผักสลัดงอกแล้วนะคะ เราก็ได้เพาะเมล็ดผักสลัดคอสไปได้ สิบเจ็ด วันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็โตได้เท่านี้แล้วนะคะ หนึ่งอาทิตย์หลังจากแยกกล้าค่ะ เราก็ได้แยกกล้าผักสลัดไปได้ สิบหก วันแล้วค่ะ สิบหก วันนี้นะคะ กล้าผักสลัดของเราเจริญเติบโตดีนะคะ จะเอากล้าออกมาให้ดูหนึ่งต้น อันนี้ก็เป็นกล้าผักสลัดนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านล่างนะคะ รากสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ ถ้าเราเอาไปปลูกเนี่ยเขาก็จะโตไว แล้วก็มีโอกาสรอดสูง อันนี้เป็นภาพโดยรวมเนาะ แล้วก็ถ้าเราดูด้านบนนะคะ มีใบออกมาแล้วด้วยนะคะ สามสี่ ใบ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะมาชวนปลูกผักสลัดค่ะ ผักสลัดที่เราจะปลูกนั้นชื่อว่าคอสค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดของเขาเนาะ ในการปลูกผักสลัดนั้นนะคะ เราจะกระตุ้นให้เมล็ดงอกก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปเพาะเนาะ ก็ทำง่ายๆค่ะ มีกล่องพลาสติกค่ะ แบบมีฝาปิดนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาวางในกล่องพลาสติกเนาะ กระดาษทิชชู่แบบนี้แบบเหนียวหน่อยเนาะ เป็นกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็เอามาวางแบบนี้นะคะ เพื่อให้กระดาษทิชชู่อยู่ตัวเนาะ เราก็พรมน้ำค่ะ แล้วก็ใช้ที่ฉีดน้ำค่ะ พรมน้ำให้ชุ่มเสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดผักสลัดค่ะ มาโรยในกล่องนี้นะคะ จำนวนก็ตามที่เราต้องการเนาะ พอมากพอน้อยนะคะ ในการทำให้ผักสลัดงอกก่อน อันนี้เรียกว่าการบ่มเมล็ดผักสลัดนะคะ ก็ช่วยให้เมล็ดเนี่ยกระตุ้นให้เมล็ดงอกไวแล้วก็งอกเยอะ เสร็จแล้วเราก็พับกระดาษทิชชู่ลงมาค่ะ กดนิดหน่อยเนาะ แล้วก็พรมน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ พรมให้ชุ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้เมล็ดงอกค่ะ เราได้บ่มเมล็ดผักสลัดไปได้สองวันแล้วค่ะ วันนี้ก็มาเปิดกล่องดูนะคะ สองวันเมล็ดงอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเนาะ เมล็ดผักสลัดงอกแล้วนะคะ งอกเยอะเลยนะคะ การทำแบบนี้เนี่ยก็ช่วยกระตุ้นให้เมล็ดงอกไวแล้วก็งอกเยอะค่ะ นี่ค่ะ พอเมล็ดเรางอกแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเพาะค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เราก็เอากระถางมาค่ะ อันนี้เป็นกระถางพลาสติกเนาะ เป็นกล่องพลาสติกกล่องรีไซเคิลค่ะ แล้วก็เจาะรูด้านล่างนะคะ ก็เอาดินมาใส่ค่ะ ดินที่ใช้นี้ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมานะคะ ผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะ เพอร์ไลท์ก็ช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศค่ะ ช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดิน แล้วก็ใส่ ต่ำกว่าขอบกระถางประมาณสักหนึ่งนิ้วเนาะ แล้วก็ใช้ก้นกระถางนะคะ กดดินเบาๆ ก้นกระถางแบบนี้นะคะ กดดินเบาๆ ให้ดินอยู่ตัวค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดผักสลัดนี่ค่ะ มาหว่านนะคะ กระจายไปทั่วๆนะคะ ใช้มือหยิบก็ได้หยิบเบาๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาหว่าน สองวันงอกกำลังดีค่ะ ถ้าเราไว้นานจนเกินไปเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเนาะ รากมันยาวนะคะ พอรากยาวเขาก็จะยึดติดกับกระดาษทิชชู่ค่ะ เอาออกยากนะคะ รากก็จะหัก สองวันกำลังดีค่ะ เขางอกไวค่ะ ผักสลัด เมล็ดยังกระจายไม่ค่อยดีนะคะ เราก็จะใช้ตะเกียบช่วยก็ได้ค่ะ ก็กระจายเมล็ดให้ไปทั่วๆนะคะ เวลาเขางอกมาเนี่ย เราแยกกล้าก็จะได้ง่ายเนาะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบค่ะ ก็กลบบางๆค่ะ ประมาณสักครึ่งเซนก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เพื่อช่วยควบคุมความชื้นแล้วก็ช่วยให้เมล็ดงอกไวค่ะ เราก็จะเอาฝาพลาสติกครอบข้างบนแบบนี้นะคะ ภาพโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราได้เพาะเมล็ดผักสลัดไปได้สามวันแล้วค่ะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ สามวันนี้ เมล็ดผักสลัดเรางอกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เอาฝาพลาสติกครอบออกนะคะ แล้วก็วางกระถางนี้ไว้ในที่มีแสงสว่างแล้วก็มีแดดรำไรเนาะ กล้าผักสลัดเราก็จะได้เจริญเติบโตแข็งแรงดีค่ะ เราก็ได้เพาะเมล็ดผักสลัดคอสไปได้ สิบเจ็ด วันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็โตได้เท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็มีใบแท้ออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นใบแท้นะคะ วันนี้เราก็จะมาแยกกล้าค่ะ การแยกกล้าก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็มีถาดหลุมค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไปแล้วนะคะ เป็นดินถุงที่เราซื้อมาผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะ การย้ายกล้าก็เป็นการอนุบาลกล้าน้อยเขาเจริญเติบโตดีก่อนนะคะ พอเขาโตดีแล้วเนี่ยเราก็เอาไปปลูกข้างนอกค่ะ ปลูกลงในกระถางก็ได้หรือในดินก็ได้ ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เราก็เอากล้าออกมาค่ะ ใช้แท่งไม้ก็ได้นะคะ ก็เลือกกล้าที่โตที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ใช้ไม้นี้นะคะ ดันรากขึ้นมา ก็ใช้มือจับใบแล้วก็ดึงขึ้นมาเบาๆค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้าผักสลัดนะคะ โตประมาณนี้เนี่ยเราก็แยกกล้าได้ค่ะ เราก็ทำง่ายๆค่ะ ก็ใช้แท่งไม้นี้นะคะ ทำหลุมใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็เอากล้าผักสลัดใส่ลงไป ใช้ไม้ดันรากก็ได้ค่ะ เอาดินกลบนะคะ แล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ เท่านี้ก็ได้ละค่ะ แล้วก็เลือกกล้าที่โตที่สุดก็แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดค่ะ แล้วก็ย้ายมาใส่ลงในหลุมนี้นะคะ การปลูกผักสลัดแบบนี้ค่ะ จะทำให้เขาโตไวแล้วก็โอกาสรอดสูงค่ะ ดีกว่าที่เราจะเอาเมล็ดไปหว่านลงในดินเลยนะคะ อัตราการงอกแบบนั้นก็จะน้อยนะคะ บางทีก็มีหอยหรือหอยทากมากัดกินนะคะ ทำแบบนี้เนี่ยเราอนุบาลกล้าให้โตก่อน โอกาสรอดก็สูง แล้วก็เขาโตไวค่ะ แล้วก็จะทำทั้งหมดเลยค่ะ ทำหลุมใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็เอากล้าใส่ลงไป เอาดินกลบ กดดินรอบๆเบาๆค่ะ หลังจากที่เราย้ายกล้าเสร็จแล้วค่ะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ที่สำคัญเนาะ รดตรงโคนต้นอย่ารดตรงใบค่ะ เพราะว่าอาจเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้นะคะ หนึ่งอาทิตย์หลังจากแยกกล้าค่ะ ตอนนี้ผักสลัดก็โตขึ้นมาเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก แล้วค่ะ ที่เราได้แยกกล้าผักสลัดค่ะ พามาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าสมบูรณ์ดีค่ะ มีใบแทะออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ พามาดูด้านข้างเนาะ ถ้าเราเพาะกล้าผักสลัดนะคะ แล้วก็แยกกล้าแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เขาสมบูรณ์ดี เจริญเติบโตดี เวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตไวนะคะ แล้วก็มีโอกาสรอดสูง เราก็ได้แยกกล้าใส่ในถาดนี้ด้วยนะคะ ถาดนี้ก็เจริญเติบโตดีค่ะ พอเขาโตได้ประมาณนี้เนี่ย เราก็สามารถเอาไปปลูกได้นะคะ ปลูกลงในดินก็ได้ ในกระถางก็ดีนะคะ เดี๋ยวจะเอากล้าออกมาให้ดูหนึ่งต้น อันนี้ก็เป็นกล้าผักสลัดนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านล่างนะคะ รากสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ ถ้าเราเอาไปปลูกเนี่ยเขาก็จะโตไว แล้วก็มีโอกาสรอดสูง อันนี้เป็นภาพโดยรวมเนาะ แล้วก็ถ้าเราดูด้านบนนะคะ มีใบออกมาแล้วด้วยนะคะ สามสี่ ใบ ถ้าใครอยากปลูกผักสลัดนะคะ ก็ลองวิธีนี้ดูนะคะ เพาะเมล็ดก่อนแล้วก็แยกกล้า ใส่ในถาดหลุมนี้ก็ได้ค่ะ หนึ่งถาดหลุมก็สามารถเพาะได้หลายกล้านะคะ อันนี้ที่เราเพาะด้านข้างนี้ก็มีอยู่สี่หลุมนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็หนึ่งถาดก็มี ยี่สิบสี่ กล้านะคะ ถ้าเราเพาะทานเองเนี่ย สองถาดก็เหลือเฟือค่ะ ถ้าสนใจก็ลองดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ